สวัสดีจ้า ตอนนี้ เพิ่นกับแม่กำลัง มาเบิ่งเพิ่นเอาปลาค่อนจ้า แต่ว่าแม่เพิ่นมองบ่เห็นนะ
มันบ่เห็นมาตอนท้าทายแต่ว่ามัน มีฮอดหูกบโอ้ยมีฮอดหูปูแม่
ไป
เลิกบ่ อันที่กันแดดข่อยก็บ่ได้ค่ะข่อยเงียบเงียบแล้วข่อยก็เล่นออกมาหาเจ้า เสียแขนยาวก็บ่ได้ใส่หมวกก็บ่
โอ้ยเต้าหัว
อยู่ไสผู้เฮาอยู่ไส
ตกใจหมด
ไอ้ยูยูยู
หัว
อย่านะผัดใส่ถั่วงอกนะ
ปลาดี
อย่านะลูก
กบก็บ่มีนะ
ฮะ
มีกบน้อย เดี๋ยวที่ไหนก็จะมีกบ
มากับบ่ชวน
อุ้ยนี่จ้าปลาค่อน
นะ พอดีเราเมียนำขี่รถข้าวเดียวฮอด
อะไร
เอาไปหมกปลา ท่านได้เอาเบิดซื่อๆได้นี่ เมื่อนั้นสิหากบหน่อยไหมบ่มีเลย นี่อะไร
ไปหาตลาด
จะตะกำบัว
อันเธอฉันขี่รถไปฮอดพุ่นได้ความไปฟังพุ่นบ้าบ่คืนนะยายตายายเกี่ยวอะไรทางนี้ ได้สวนน้องเปิ้นมาทางนี้เสียพ่อ
แม่เป็นตะมี
ถุงมือกับบ่ใส่นะสู
ถุงมือยังไม่เก่งตัว แม่เป็นตะมีกบแล้วฮะ ย่านเขาได้หังโจก
มันบ่มีงูหรอกคันเป็นจังซั่น
ย่าน
อีหลีคันงูคัน่หูมีน้ำน่ะบ่มีงู
แม เป็นตะกำ กบดีแล้วหายกบหน่อยเนี่ย
กบไง
หนังบ่มี
ต้องไปหาน้ำค้างใส่เธอปลูกผักใส่นี่
อยู่โพ่นอันนี้
พวกไหน
โพ่นหน่อยๆโอ้
ใส่อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตื่นที่แล้ว
<laughs> ปิดลูก <laughs> ปิดลูก
นี่คือน่ะโอ้ย แต่แค่มันกำลังไป ขันได้
มันไปแล้ววะติบัดนี้
ขันคู่ไว้
ขันไปขันมาหมุนเพียงเสียซ้ำติ
นี่แหละฟ้าตัวบักไงไปถึงที่พี่เด่น
ขึ้นแล้ว
มันน่ะตัวหนึงอยู่เพียงนั่น อยู่ไปแปะตีน
ยุป่าตีนเถอะ
ร่องบ่ายเบื้องวันนี้ที่เป็น
เอาขึ้นมาโชว์เถินอันไปเก่งซีพีพอนั่น
ตัวนี้ช่องใดแต่มัน ปากมือนี่ก็ ป่วยเลยได้นี่
<laughs> ปากมือนี่สักแดกๆไปติ
เอา
เสียแล้ววะเด้
พี่ โอ้ไปเข่งอีหลีป้าดมึงเนี่ย นะ
เข่งใหญ่
มันมีอีกอยู่ด้วยนี่
นั่นตัวนึงอยู่ตีนตัวนั่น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 เออนั่นนั่น
นั่น มันอีมู
อยู่เงาเงาเฟียงค่ะนะ
มันมีอะไรเอ้ยนี่เนี่ย
อ๋อไปเข่งไงอีหลี
โอ้ยหลายตัวจัง
แม่ได้นี่แม่พันธุ์
นั่นตัวน้อยๆมุนเออนั่น
แม่มูนี่ อันนี้น้องเดือดสาว
พี่น้องคอยมานำเพี้ยนสาวคอยเข้าเมียบ้าน
ผู้ใด
คอยร้อนแดด ผู้ใดล่ะกะเจ้านั่นล่ะ
โอ้ เอามันมีอยู่สองตัวนี่สิ
คือว่าอะไร
นั่นมันหมุนมาอีกอยู่นั่นที่ปลายตีนหัน
มันก็ยังส่งดิดๆแต๊ดๆแห้งอยู่
ตาดีจะได้สันหัน
อันนี้ไม่ใช่น้องเดือด
น้องเดือด
น้องเดือด <laughs> น้องเดือด
น้องเดือดสาว โอ้นี่กินแล้วหวานเป็นบวก
มาซักผ้าแล้วก็ตะเลิดปาไปหาแม่อ้อมมึงซะแล้ว
อันนี้สองโตบ่
ถามพ่อยี่หลวง ตาหลวง ย่ามไปใช้อะเปิ้นถามจักแล้วล่ะพะนะอ้าวนั่งเฝ้าเฮียนซื่อๆตัวนี้บ่รู้เรื่องหยังวะ
มันบ่ไปพุ่นมันก็สิไปหน้าตอนมีหมกสองหม่องที่สิไป
แล้วไปหน้าตีว่าซั่น
ก็บ่ว่าติ
จักแล้วว่าซั่น
มันไปอยู่เฮียนกับอยู่ทงก็จังบ่ว่าเนาะอันบ่
มองไม่เห็น อุ้ยปลาข้อ
น้องเปิ้นเลยว่าแล้วไปหน้าตีที่แม่นตัวเปิ้นว่า
อยู่นี่ล่ะอยู่หน้าก็อยู่เฮียนบ่ไปไส
อันใดนั่นเด้เห็นตาหาง แต่ทางนั้นก็มี
แต่ว่ามาปากขอนเอื้อนข่อยในเด้อว่าซั่นลักมาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
นี่ก็คือไปเขียง ไปเขียงมันกำแห้ง บาดมือ
มื้อนั้นนั่นอันชนิดกระปุ้น ที่เธอบ่ไปฮะ
แอบกินเบิดโอ้นี่ว่าแล้วว่ามันทำโอ้ยของแท้ตัวบักใหญ่ตัวใหญ่กว่าหมู่ไปเข่งอีหลีป้า
คือตัว
เต็มเบ้าตะ
ป้า ขอดูใกล้ๆหน่อยค่ะ
เอาขึ้น
ปาด
ยกขึ้นมา
มาหน่อยเอาขึ้นมาหน่อย
ปาดปาด ไปจังได๋ล่ะ
กำหัวมันเธอ
อย่างไปได้อีพึ่งว่าแล้วว่ามัน ตัวใหญ่ๆมันไปซ้าย นั่น
นี่ได้ลูกมันนำ ใช่ล่ะ
มันคือผี
คนไทยกับเห็นแม่พระเจ้ามาบัง
นี่เด้ เอาตีวันสิบังให้
เดี๋ยวมันดีดน้ำแน่
นี่ได้ลูกมันน่ะนะตัวนี้
งามบ่
ลูกมันอยู่นี่ โอ้โห
ข้อยก็บ่ได้เตรียมพร้อมนะข้อยมาซักผ้าข้อยก็
อันมันนี่ลูกนั่นล่ะนี่
ตะเลิดตะเลอมา
นี่จ้าโตมัน
เอา
น้องขอเองแข็ง ตายละ ขี้มูกกับสิย่อยใช่ปลาเข็ง
<laughs> อย่าเด้อบ่ได้ไม่อ้อมมึงว่ามันสิเค็ม แล้วเบิ่งทางงุ้มชาจกเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่สอง แสดงว่า
ตัวใหญ่ตัวหนึ่งเธอก็ยังเอามาแล้วสองตัวแล้ว
ตัวแม่คือตัวเถิกวันนี้
ตัวไปเลยตัวเถอะ
ตัวแม่ตัวถึก
มันมีอยู่สองตัว
แม่งเบิ่งจังไดพี่น้อง
ทั้งเบิดเป็นสามตัว
เบิ่งจังไดตัวแม่ตัวถึก
นี่คือบวกนี่บวกเดียวสิเนาะ
เก็บมันเข้าเถอะ
มันสิหนี
น้อยๆมันจะหนีอีก
<laughs>
คุณจ้า
จะดีไปละจะดิ้น จากมือกูเด็ก ยาก
นี่ลูกมันอยู่ข้างๆกัน
น้ำก็จะมาคุณเถอะ
โว้ยขันคักปานนั้นเนาะสุ คุณน่ะน้ำในขวดเดเทมาหลุด
นี่แม่แม่อ้อมนี่ตัวนี้
กระเทยสิตายน้ำตียามบ่มีน้ำกิน
ฮะ ยังกินก็เป็นไปทั่วที่
ฮิ
เอาน้ำใส่อันปลาแล้วแหละกระเทยตายน้ำบ่มีน้ำกิน
ใส่ไปใส่ระบบปากก็ได้มุนไปดีดีเด้
ว่าปลาเข็งมันมุนดีตัวเธอ
ประคอมันก็บืนบกไปตายอยู่พูน
ปลาคอบืนไปแล้วสิไปลงน้ำห้วย
บืนไปทั่วที่ ก็แล้วเอานี่มาขังไว้ก่อนนี่ปลาคอมันบิน
อ้าวเธอประคองออกแล้วมานี่
ใส่
จับตัวเก้าตัวเดียว ได้เต็มถังแล้ววันตีผัดมาผัดบ่เมียน
เที่ยง
<laughs> ตาเป็น เหยียบเตียน <laughs> ผู้นาหาไปทั้งหนาผู้นา
มันได้หลายแต่ปลาคอไปสิ
คือมีแต่หลายแต่ประคอแต่ว่าตีเป็นมาเบิ่งในถังเจ้าของบ่เหลือจักตัว <laughs> โอ้ยจะแม่นเล่น
คุณจ้ากำลังยางมาจากเอาปลาขอน เพิ่นเมีย แม่ขาเป็นหลายเบิด พอเบิ่งแขนเพิ่นมีแต่เบิ่งแขนเพิ่นจ้ะ
ไม่ต้องถามถึง
มีแต่ขี้ตม
เรียงรายไม่ต้องถามถึงไปเข่งฟงดิ
ฮะ
ไปเข่งดินแห้งเลย
โอ้นจ้ะ ผู้เอาปลาขอดมาหันเห็นแต่หัวรีบแหลบรีบแหลบ
รี่ซ้ำติเอาไม่ยังคือรี่มาติ ฮ้อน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 ไป พี่น้องเมียบ้าน
ไป
เพิ่นมาเมียน้ำเฮาซ้ำน้ำมาเอิ้นเอา โอ้ยข่อยกระสุดจำเป็นเนาะข่อยบ่ได้อาบน้ำ โอ้ยเป็นตะลงเล่นน้ำดีเท่านี้ไหม ผักบุ้งไหม
สระน้ำจ้ะ อุ้ยเปลือกหอย
ฮะ
เปลือกหอย พูนจ้ารถจอดอยู่ไกลพุ่น
หัวหน้า
แม่เห็นปลาคอปะนะ
ไหนอ่ะ
เห็นว่าจ้าปลาคอ บักหลายเตอจ้าเต็มเลย
ไว้หลุงลิงอยู่พี่
ลอยขึ้นจากน้ำเห็นไหมจ้านะมันขึ้นมาอาบแดดนะ ที่นี่ผักบุ้งก็มีแมน
ปลาคอน้อย ปลาคอน้อยไม่ใช่ปลาคอใหญ่
เอาเบ็ดมานั่งสิเก็บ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 
โอ้นั่นได้ของเพิ่นปลูกผักคนน้อยๆนั่นเพิ่นว่า น้ำที่สาดีเด้